Garmin ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมาชิมน้ำเลิฟโพชั่น
โอเค อันนี้นะคะแม่ได้มาจากร้านเสน่ห์นะคะราคาที่ได้คือ 35 บาท โอ้โห อันนี้จะเป็นรส
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่ใครจะชิมก่อน
ยายยาวเออด้วย
เป่ายิงฉุบ ได้ดียาปากกระเป๋ายิงฉุบเดี๋ยว
ยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
บอกว่ามันไม่ใช้ความหวาน
แบบมันหวานเย็นๆสดชื่นนะครับ
นี่เหรอ
มันหวานเย็นๆแบบสดชื่นนิดหน่อย
เขาใช้วัตถุความหวานเป็นน้ำตาล
น่าจะอันนี้แบบครั้งแรกที่หนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรียงกัน
เนี่ยเขาบอกว่าสีม่วงอะไร
ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
ชนะอีกอ่ะ อันนี้รสอะไร แตงโมสับปะรด นี่นะคะ
ไม่น่าชิมอ่ะ
แตงโมสับปะรดจุ้ยฉันชอบในความ ดีไซน์เขานะสวยเก๋
บอกเขาหน่อยสิว่ารสชาติเป็นไง
ไม่รู้มันรสชาติ
อุ้ยเหมือนเยลลี่อ่ะ มันเหมือนเยลลี่แบบ
ฉันไม่ค่อยชอบน้ำแบบนี้
มันเหมือนเยลลี่แบบน้ำแดงอ่ะ
อันนี้สีม่วงอันนี้เขาบอกว่าอร่อยสุดมา
อร่อยสุด
มาเรียงเงี้ย
ยายาวปากกระเป๋ายิงจุบ
อ่ะเราไปกิน
ข้างใน
หอม
เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆมันหวานหวานเหมือนเยลลี่ครับ เยลลี่หวานน้อยอ่ะ เยลลี่ยังมุสุนกินอ่ะ
อ่ะ
ยายาวปากกระเป๋ายิงจุบ
ยาวปลากระเป๋ายิงฉุบ อันนี้คือกินน้ำผึ้งเลมอน
อันนี้
ก็คือนั่น
ตื่นเต้นแล้วอยากกินเลย
เอ้าอยากกินแตงโมเฉย
แบบเป็นรสชาติ มะนาวแต่เป็นแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงอ่ะ
ทำไมมันไม่ชอบสักอันเลย
โหอร่อยหมดอ่ะ
อันนี้คือ
แตงโม
แตงโม
โอ้แต่อันเติมอ่ะ
ไม่ใช่ตู้เย็น ก็เลยกินอะไรไม่เคยกิน
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยเลยแบบ ชาคอนิดหน่อย
แทนสรุปโดยรวมคือกันชอบอันไหน กันชอบอันไหน อันนี้เหรออันนี้คือแตงโมสับปะรด
ใช่มันเหมือนเยลลี่
ส่วน
ให้ลูกกินเลยเหรอ
มัมนะ ส่วนแม่นะ ไม่เลยมันไม่เหมาะกับผู้ใหญ่อย่างเรา
แล้วเด็กเลย
จบการรีวิวครับบาย
บ้า